Five, four, three, two, one. We're going on a trip in our favorite rocket ship, zooming through the sky. Little Einstein.
โอเคนะครับผมเอาแล้วนะครับผมก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กันในช่อง Dark Room นะครับ วันนี้ก็ผมจะพาทุกคนนะครับผมไปตามหาร่องรอยของ ก็อตซิลล่า นั่นเองนะครับผมซึ่งจะมีอะไรยังไงก็ติดตามภายในคลิปเลยนะครับผมก็ขอฝากสำหรับคนที่มาชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับหรือว่าใครที่มาชมเป็นครั้งที่สองก็ขอฝากกดไลค์กดซับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาก็ไปดูกันเลยนะครับผม โอเคนะครับผมเมื่อเราเข้ามาหน้าแรกนะครับหน้านี้นะครับให้ทุกคนวิ่งตรงไปเลยนะครับผม ก็วิ่งตรงไปนะครับในด่านแรกเลยนะครับของอ่าเกม PUBG MOBILE ของเรานะครับก็ให้ทุกคนวิ่งลงน้ำไปนะครับมันจะมี ให้เราเห็นครับว่าเห็นไหมครับลางๆนะครับก็คือครีบของก็อตซิลล่านะครับ เห็นไหมครับเวลาเราดำน้ำจะเห็นชัดนะครับเวลาว่ายขึ้นมา ปั๊บจะเห็นไม่ค่อยชัดนะครับผมเวลาเราดำลงไปปุ๊บเห็นไหมครับจะเป็นครีบของอ่าก็อตซิลล่านะครับที่ว่ายน้ำอยู่นะครับก็คือ Easter egg ของซีซั่นนี้นะครับผมนี่ นี่นะครับผม นี่ถ้าเราโผล่มามันจะไม่ค่อยเห็นชัดนะครับใครที่ไม่สังเกตก็จะไม่เห็นเลยนะครับเราต้องดำน้ำลงไปนะครับถึงจะเห็นนะฮะ นี่ครับผมก็คือครีบของก็อตซิลล่านั่นเองนะครับนี่คือสถานที่แรกนะครับ โอเคนะครับผมผมก็จะพาไปสถานที่ที่สองนะครับผม นั่นก็คือ ตรงนี้นะครับมันจะมี อ่าอะไรที่เกี่ยวกับก็อตซิลล่าก็ไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะต้องลงแล้วก็หารถขี่รถมาตรงนี้นะครับเพราะว่าโดดนี้ไม่น่าจะถึงนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะตัดมาตอนที่ใกล้จะถึงตรงนี้เลยนะครับผมก็โอเคนะครับดูกันเลย โอเคนะครับผมตอนนี้ผมก็ขับรถใกล้จะถึงแล้วนะครับผมไปดูกันสิว่าจะเจอร่องรอยอะไรนะครับผมเกี่ยวกับก็อตซิลล่าที่เราตามหากันอยู่นั่นเองนะครับผมซึ่งเป็น Easter egg ของซีซั่นนี้นะครับตอนนี้ผมก็ใกล้จะถึงแล้วนะครับผม ตอนนี้เราขี่ผ่านๆอย่างนี้เราจะ ถ้าเราไม่สังเกตเราจะไม่รู้เลยนะครับว่าเออมันมีอะไรนะครับ ถึงแล้วนะครับผม แป๊บลงเลยนะครับนั่นก็คือ มันก็คือรอยเท้าของก็อตซิลล่านะครับ อันมหึมาเลยนะครับผมซึ่งสันนิษฐานว่าจากเมื่อกี้นะครับที่เราลงไปดูใต้น้ำนะครับมันน่าจะว่ายอ่าลัดเกาะลัด อ่าภูเขาอะไรมานะครับจนถึงมาถึงที่นี่แล้วมันก็ทำการขึ้นไปนะครับผม จากบนฝั่งนี่ครับก็เห็นว่าเอ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะก็จะเห็นว่ามีรอยเท้าของก็อตซิลล่าอันมหึมาอยู่ตรงนี้เลยนะครับผม นี่นะครับใครที่อยากมาดูก็มาดูได้นะครับตรงนี้นะฮะตรงที่ผม mark ไว้นี่นะครับผมปั๊บนี่นะครับตรงที่รถจอดนี่เลยก็มาดูนะครับ ก็จะมีอยู่สองที่นะครับผมใน อี พี นี้นะครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับก็ขอฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับเพื่อที่จะได้ทำคลิป อ่าอะไรใหม่ๆออกมานะครับ เช่นคลิปสอนหรือว่าคลิปพาไปดูสิ่งแปลกๆต่างๆที่อยู่ในเกม PUBG MOBILE นะครับผมก็ไปแล้วนะครับ ขอบคุณครับผม เมื่อกี้มันมีให้กดตรวจสอบด้วยนะครับ ยังไม่จบนะ เห็นไหมมีคนมาดูด้วยเห็นปะน่าจะเป็นบอทนะตัวนี้ โอเคนะ แป๊บหนึ่งนะครับผมยังไม่จบดีนะครับผมเมื่อกี้ที่เราไปเจอรอยเท้าไดโนไอไดโนเสาร์อีกแล้วกูผิดอีกแล้วทุยโอเคนะครับ เมื่อกี้ที่เราไปเจออ่ารอยเท้าก็อตซิล่านะครับ ที่เรากดตรวจสอบไปนะครับ มันจะไม่ให้กดตรวจสอบนะที่ผมกดไปเมื่อกี้ มันก็จะแจกของรางวัลนะครับ มันก็คือกิจกรรม <coughs> ลับนั่นเองนะครับ มันก็จะส่งมาที่จดหมายของเรานะครับ เดี๋ยวผมผมยังไม่ได้กดรับนะว่ามันคืออะไร เดี๋ยวผมลองกดเข้าไปดูนะครับ อ๋อ มันก็คืออ่าไอเทมนี่นะครับผม ก็คือ เป็นอ่า ที่เราให้เราสะสมนะครับ ผมว่ารอยเท้านะมันน่าจะอยู่อีกหลายที่นะครับ ใครรู้ว่าอยู่ที่ไหนก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับผม ก็ขอกดรับก่อนนะครับ โอเคนะครับผม คลิปนี้ก็น่าจะจบจริงๆแล้วนะครับ ก็ไปแล้วนะครับผม ฝากกดไลค์กดซับด้วยนะจ๊ะ ไปแล้ว